พัทเสมายัง
ไปบอกป้านุ่นบอกม่านุ่น
เกติยัง สัพพเม โทสัง ขมัทเม ภันเต ตติยัมปิ วันทามิ อาระเม พัทเสมายัง โพธิลุกขัง เจติยัง สัพพเม โทสัง ขมัทเม ภันเตวะกา
นั่งกราบ นั่งกราบสามครั้งแล้วก็อ่าพ่อแม่ก็ดึงเข้าไป
พอกราบเสร็จลุกขึ้นแม่ก็พยุงนาคพอบันไดขั้นสุดท้ายก่อนจะเข้าโบสถ์ให้ทำนาคกับว่าว่าทานให้นาคทาน ทานเสร็จแล้วไป ทำการ
อ่า อ่าเดี๋ยวผมอุ้มข้ามไปเอง อ่า รอนิดนึง
อยู่ไหนอ่ะ
ส่งขึ้นไป
เจ๊เจ๊ข้างหลัง